แล้วทีนี้ลูกชายเขาเหมือน Wi-Fi ที่บ้านมันค้างอะไรสักอย่างเขาเลยให้เราเอาโทรศัพท์เก่าของแฟนมาช่วยดูให้หน่อยเราก็ดูจนเปิดไปเจอแชทแชทนึงเป็นแชทที่เขาคุยกับคุณแม่เด็กพิเศษด้วยกันที่เขาไปเจอกันที่
อืม อืม
อืมๆๆ
โรงเรียน
ค่ะ
ค่ะ
ก็เหมือนมีคิดถึง เป็นยังไงบ้างวันนี้อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ ในแชทก็จะเห็นฝ่ายหญิงบอกว่า ไม่มีอะไรมากหนูวันนี้พี่เป็นยังไงบ้าง คนของเราก็ตอบไปว่าไม่มีอะไรแค่รักและคิดถึงอย่างเดียวเห็นเท่านั้นก็ปรี๊ดเลยค่ะ
Club Friday.
บทเรียนรัก108คำถามหัวใจ
คุณเอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะเอบทเรียนรัก108คำถามหัวใจค่ะวันนี้
ค่ะ ค่ะ
คือแต่งงานกับแฟนมาทั้งหมด13ปีนะคะ
ค่ะ
มีลูกด้วยกัน2คน คนโตอายุ13คนเล็กอายุ9ขวบ คนเล็กเป็นออทิสติกค่ะ
อื
ก็
ม
ตัวเอเองเนี่ยทำงานอยู่โรงพยาบาลประจำจังหวัดต่างจังหวัดแห่งหนึ่งแ
ค่ะ
ค่ะ
ฟนก็คืออยู่บ้านดูแลลูกนะคะก็คือตอนนี้ลูกชาย9ขวบก็คือไปเรียนโรงเรียนสำหรับเด็กพิเศษก็คือศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะแล้ววันหนึ่งแฟนไม่อยู่บ้านไปสังสรรค์กับเพื่อนซึ่งเป็นปกติของเขาเราก็ไม่ได้ถือสาอะไรนะคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ลูกชายเขาเหมือน Wi-Fi ที่บ้านมันค้างอะไรสักอย่างเขาเลยให้เราเอาโทรศัพท์เก่าของแฟนมาช่วยดูให้หน่อยเราก็ดูจนเปิดไปเจอแชทแชทนึงเป็นแชทที่เขาคุยกับคุณแม่เด็กพิเศษด้วยกัน
อืม
ที่เขาไปเจอกันที่
อืม
อืมๆๆ
โรงเรียน
ค่ะ
ค่ะ
ก็เหมือนมีคิดถึง เป็นยังไงบ้างวันนี้อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ ในแชทก็จะเห็นฝ่ายหญิงบอกว่า ไม่มีอะไรมากหนูวันนี้พี่เป็นยังไงบ้าง คนของเราก็ตอบไปว่าไม่มีอะไรแค่รักและคิดถึงอย่างเดียวเห็นเท่านั้นก็ปรี๊ดเลยค่ะแล้วก็
อืม
บอกว่าจะเอายังไงเพราะว่าเรารับไม่ได้นะเพราะว่าลูกเราก็เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะเขาก็
ค่ะ
เรื่องนี้เกิดเมื่อประมาณปีที่แล้วนะคะอันนี้เกิดไว้ก่อนเขาก็บอกว่าพร้อมเลิกเพราะว่ายังไงเราก็คือแม่ของลูกแล้วลูกของเราเป็นอย่างนี้
ค่ะๆ
ใครคนนึงดูแลไม่ไหวหรอกคนเดียวเราต้องช่วยกันเราก็โอเคให้อภัยเขาก็เลิกกับคนนั้นจนกระทั่งเมื่อเกิดเรื่องนี่แหละค่ะก็เลยวันนั้นเขาหลับคาโทรศัพท์เราก็เลยเอามือถือมาเปิดดูก็ปกติดีไม่มีอะไรจนกระทั่งเข้าไปใน Facebook ของเขา
อืม
เขาไปกดติดตามแบบกลุ่มแบบนิยมสาว เปลี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยองค์ลงเลยเราก็เลยถามเขาว่า
ค่ะ
เรามี Facebook เราบอกให้เธอแบบแสดงตัวตนของเธอก็แสดงตัวตนของเราใน Facebook เธอบ้าง
อืม ค่ะ
แต่เธอเลือกที่จะใช้ Facebook เนี่ยไปติดตามคนอื่นอย่างเงี้ยเราก็ไม่โอเคแล้วล่ะเราคิดว่าเราคง เราละเลยความรู้สึกกันอะเธอไม่นึกถึงความรู้สึกเราอะเราว่าเราคงไปต่อด้วยกันไม่ได้ก็เลยจะแบ่งลูกกันว่าคนเล็กที่เป็นเด็กพิเศษเขาดูแลคนโตไปกับหนู
อืม ค่ะ
แล้วเราก็บอกแม่เขาซึ่งแม่เขาเคยขอไว้แล้วว่าเขาเคยขอแล้วว่าถ้า ขอนะอย่าบอกแม่เพราะแม่เขาอายุเยอะเขากลัวแม่เขาเครียดคิดมากทำใจไม่ได้เพราะหลานก็เป็นอย่างนี้ซึ่งเขาขอไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วเราก็อาจทำให้ได้ แต่มาครั้งนี้เราคิดจะไปจริงๆเราก็เลยบอกแม่เขา ก็แม่เขาก็ด่าเขาตามประสาแล้วค่ะว่าทำไมทำอย่างนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะคะกลับกลายเป็นว่าตอนนี้เขามาโกรธเราค่ะที่ว่าเราไปทำให้แม่เขาเครียดเพราะแม่เขามีโรคประจำตัวมันก็เลยยิ่งแย่ไปหมดทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ คราวนี้โจทย์ต่อมาคือเรื่องของลูกคืออย่างที่บอกค่ะลูกจะเป็นออทิสติกหรือว่าลูกจะเป็นเด็กพิเศษหรืออะไรก็ตามทีอะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกก็คือลูก นะคะเพราะฉะนั้นในฐานะของคนเป็นพ่อและคนเป็นแม่เราต้องจับมือร่วมกันรับผิดชอบความรู้สึกของลูกด้วย
ค่ะ
อะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดของลูก แล้วเรามาดูกันสิว่าคนสองคนมองเรื่องนี้ยังไง วันนี้มันไม่ใช่แค่ว่าสะบัดมือแล้วออกไปละพอพอพอฉันไม่บอกแม่เธอแล้วกัน และเขาจะมาโกรธเลยก็ตามทีก็
ค่ะ
อืม
คุยกับเขาเลยว่า โกรธฉันก็เข้าใจแต่ที่สุดแล้วเ
อืม
ค่ะ
ธอก็ไม่ได้แคร์ความรู้สึกฉันเท่าไหร่นะ
นี่แต่ที่สุดแล้วอะคนที่เริ่มต้นทำให้ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้มันคือเธอต่างหากล่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะเธอก็มีส่วนในการทำให้แม่เธอเสียใจ
เออ ค่ะ
ถ้าเธอกลัวแม่เสียใจเธอต้องไม่ทำแต่ไม่ใช่ว่าทำแล้วอย่าบอกแม่สิอันนั้นเด็กไปหน่อยค่ะ
ค่ะ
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 ใช่ไหมพี่ว่าวันนี้โหมดเสียใจมันก็คือโหมดเสียใจแต่โหมดแก้ปัญหา A กับเขาต้องจับมือกันแล้วดูสิว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นเงื่อนไขที่ดีที่สุดสำหรับลูกมันไม่ใช่แค่แบบพี่คะพี่ฉอดคะเลือกยังไงดีคะคือ
ค่ะ
อือๆ
เลิกไปเลยหรือจะทนอยู่ต่อไปคะมันไม่ใช่แบบนั้น ทนอยู่ต่อไปทนแล้วเราต้องเอาหัวใจวางไว้ตรงไหนหรือถ้าเลิกเลิกไปเลยค่ะหลังจากการเลิกรับผิดชอบลูกยังไง
ค่ะ
เห็นป่ะมันยังต้องมี
ค่ะ
สิ่งที่เราต้องตอบคำถามนี้ด้วยกันทั้งคู่อยู่เรื่อย
ค่ะ
อืมนะ
ๆค่ะ
<coughs> เป็นกำลังใจให้นะคะเอนะ
ค่ะหรือว่าจริงๆแล้วการคุยกับคุณแม่ค่ะคุณแม่เขาสุขภาพไม่แข็งแรงเลยคุณแม่เสียใจกับเรื่องนี้หรือคุณแม่เป็นอีกหนึ่งวิธีในการที่เราสามารถคุยกับคุณแม่ได้การคุยกับคุณแม่คือคุณแม่คะคือตอนนี้หนูกำลังเจอปัญหาและหนูกำลังอยากแก้ปัญหาให้ดีที่สุดสำหรับหลาน
ค่ะ
คุณแม่คะไม่ว่าจะยังไงหนูอาจจะไม่ใช่แค่ลูกสะใภ้นะหนูก็คือลูกอีกหนึ่งคนของคุณแม่เหมือนกันคุณแม่มองว่าเรื่องนี้เราควรจะต้องแก้ปัญหายังไงกันดี
ค่ะ ค่ะ
เพื่อว่าแทนที่จะรู้สึกว่าพอไปพูดเสร็จปั๊บแม่เสียใจแล้วหนูก็มานั่งเสียใจว่าหนูไม่น่าไปบอกกับแม่เขาเลยสามีก็โกรธหนูวันนี้มันต้องมีความซับซ้อนและ
ค่ะ
step ต่อไปแล้วอะค่ะว่าตกลงเราจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีในฐานะเป็นหนึ่งคนในครอบครัวเดียวกัน
อืม
ค่ะ
นะลองทบทวนดีๆค่ะเอนะ
ค่ะ
ค่ะ
ลองคิดกัน ค่ะ
ค่ะ
นะ
โอเคขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากค่ะสวัสดี
ค่ะ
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 สวัสดีค่ะค่ะดู Club Friday จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
บทเรียนรัก108คำถามหัวใจ